เออ ตกแต่งเฮ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมผมขอใส่ ของเล่นให้เขาก่อนได้ไหมเอ้ย เดี๋ยว หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> ขึ้นไปได้ยังไง โอ้กอด โอ้กอดโอ้กอด เฮ้ย ไปแล้ว โอ้ชิตแล้วมันยังถือว่ายังไม่ออกไง มันยังถือว่าไม่ออกอ่ะเสือออกมาแล้ว อย่านะ ขึ้นไปได้ยังไง ฮัลโหล เฮ้ยเราเราจับเราจับนั่นไงมาแล้ว เสือออกมา เสือออกอย่าพึ่งหยุดหยุด หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เฮ้ยเสือเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย โอ โอเคถือว่าออกอือ